สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชาวบ้านฝันประหลาด เห็นคนโบราณขอให้ช่วย ตัดสินใจขุดพบตะเคียนโบราณ หนึ่งร้อย ปี ผุดรอยปริศนาข้างลำต้น เพจสีสันบ้านโพน ได้ออกมาแชร์รูปภาพหลังมีการทำพิธีอัญเชิญแม่ตะเคียนขึ้นจากน้ำ บริเวณห้วยบังอี่ จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งมีชาวบ้านให้ความสนใจเป็นอย่างมากในพิธีครั้งนี้ค่ะ และหนึ่งสิ่งที่ชาวบ้านให้ความสนใจ คือรอยประหลาดคล้ายตัวเลขปรากฏอยู่ สร้างความสนใจให้ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ชาวบ้านฝันประหลาดว่ามีคนบอกให้ขุดต้นตะเคียนต้นดังกล่าวขึ้นมา ซึ่งหลังจากนั้นมีการขุดพบต้นตะเคียนจริงๆ โดยมีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ได้มีบรรดานักเสี่ยงโชคเข้ามาตีตัวเลขบนต้นตะเคียน หนึ่งร้อย ปีว่าน่าจะเป็นตัวเลข หกสอง สองศูนย์ เก้าศูนย์ หกเก้า ศูนย์หกสอง เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์ และ ศูนย์เก้าสอง ค่ะ ทั้งนี้นักเสี่ยงโชคต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องการเชื่อเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ที News อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ